อ่ะนะครับต่อโทรสอบถามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่า อ่าเวลาต่อคอร์สเสียงมันจะไม่ใส มันจะแหบแหบ เสียงมาปกติแต่ว่าจะเหมือนแหบเหมือนอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าเหมือนแหบเหมือนอะไรมันจะบี้เหมือนอะไรเดี๋ยวผมจะรื้อดู นะครับว่าเป็นอะไรแต่ในใจมีอยู่แล้วว่าจะแก้อะไรคือต้องแก้ที่บอร์ดได้เลยครับอันดับแรก อ่าเรื่อง bias เรื่องอะไรมันเนาะโอเค เดี๋ยวเรากลับด้านแล้วเรามาดูกันนะครับด้านล่างเครื่องอันนี้ซ่อมง่ายหน่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าด้านล่างเครื่องมันจะเปิดด้านล่างเครื่องได้เลย เอ๊ะมาดูกัน นะครับสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับก็คือ อาเกือกม้าตัวไหนล่ะ แต่ว่าเขาไปให้ช่างทำให้แล้วแหละช่างเขาก็เปลี่ยนเป็น fix ค่ามาแล้วเนี่ยปกตินี่เห็นไหมอาปรับค่าได้แบบนี้นะเห็นบ่เนี่ย ปกติมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะปรับกระแส bias นะครับมันจะปรับ bias อืม มันจะปรับ bias ว่า อ่า เอา bias มาเลี้ยงเท่าไหร่เปิดให้มันเลี้ยงเท่าไหร่ พูดได้ง่ายพูดให้เข้าใจภาษาง่ายๆก็คือว่า bias เนี่ย มันจะไปเปิดการทำงานหรือกระตุ้นการทำงานให้กับทรานซิสเตอร์พวกนี้เห็นไหมเนี่ย เปิดน้อยเปิดมากก็อยู่กับพวกนี้แหละแต่ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะแบบปรับค่าได้นะแต่เขาไปให้ช่างซ่อมแล้วช่างใส่ R fix ค่ามาแบบนี้ นี่เห็นไหมนี่เขาต่อกันที่อนุกรมกันเพราะว่าค่า R ที่เขามีก็เอาตามที่เขามีใส่ แต่ถามว่าทำแบบนี้ถูกต้องไหมถูกต้อง ปกติบริษัทควรจะ fix ค่าแบบนี้มาไม่ควรจะทำแบบนี้มานี่แบบปรับค่าได้เนี่ยไม่ควรปรับค่าแบบนี้มาเพราะอะไรครับ เพราะว่านานไปมันจะเสีย พอเสียแล้วมันก็จะมีปัญหากับลูกค้าเครื่องมันก็จะไม่ค่อยทน นี่ พอ bias สูงไปทรานซิสเตอร์ก็ร้อนร้อนมันก็จะระเบิด พอระเบิดมันก็จะพังเห็นไหมครับถ้าเขาใส่ R fix ค่ามา bias มันจะไม่มีการคาดเคลื่อนเคลื่อนค่าไปได้เลยนะครับนอกจาก R มันจะเสื่อมแต่โอกาสที่ R มันจะเสื่อมหรือเคลื่อนค่าเนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันก็น้อยกว่า R เกือกม้าแบบนี้เพราะ R เกือกม้าแบบนี้ที่ปรับค่าได้แบบนี้ มันโดนฝุ่นโดนอะไรมันก็แพ้ฝุ่นแพ้อะไรค่าความต้านทานมันก็คาดเคลื่อนไป เขาใส่มาถูกอยู่ นะครับเขาใส่มาถูกอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเขาใส่ค่าอะไรมาเดี๋ยวผมลองแก้ไขดูก่อนอันดับแรกที่เราจะทำก็จะต้อง อ่า วัด R ตัวนี้ว่า R มันเท่าไหร่ที่เขาใส่มาแล้วเราก็ค่อยปรับขึ้นหรือปรับลงก็แล้วแต่ที่เราจะจะอยากอยากได้เสียงนั้นๆนะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวแกะออกแล้วก็ผมจะลองแก้ข้างนี้ดูจะทำให้มันใสกิ๊บกิ๊บเลย เดี๋ยวลองดูครับผมนะ เพราะว่าช่างสมัยถ้าเป็นช่างสมัยก่อนๆก็จะ ใส่ R ให้มันเย็น คือต้องเอาให้มันพอดีอะถ้าไม่พอดีมันก็จะไม่ไม่เสียงไม่เนียน แต่เวลาเราตอนเปิดเมื่อกี้มันเสียงโอเคได้อยู่ แต่ว่าถ้าปลายหางเสียงมันไม่ค่อยได้เนาะดนตรีไม่ค่อยได้ เวลาลูกค้าบอกว่าถ้าต่อคอร์สต่ออะไรเข้าไปยิ่งเสียงบี้เสียงอะไรใหญ่ไป อ่ะ มาลองกันดูนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนให้ถ่ายไปด้วยอะไรไม่ถนัดนะครับผมนะ ก็ตัวนี้แหละ ชี้เป้าไปตัวนี้เลยนะ เปลี่ยนค่า R นะเดี๋ยว แก้ไขให้ลองดูก่อนครับผม เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมนะ ทำการแก้ไขให้แล้ว ลูกค้าบอกว่าถ้าต่อผ่านคอร์สจะเสียงแหบเสียงบี้นะฮะในการขับเสียงกลางผมก็ได้ทำการต่อจากกล่องบลูทูธมาเข้าที่คอร์สนะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่ power amp เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยนพัดลมให้หนึ่งข้างนะครับ เปลี่ยนพัดลมหนึ่งข้างพัดลมเสียนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมา test เลย นะครับ ว่าจะบี้ไหมนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งแรกก่อนนะครับ เสียงไม่บี้นะครับผมนะ มาลองฝั่งนี้ดูครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ อาการเสียงบี้นะครับ ถ้าลูกค้าไปใช้งานแล้วก็ยังเป็นอีกอยู่นะครับ ก็แสดงว่า คอร์สของลูกค้าหรือ mix ของลูกค้านั้นมีปัญหาแล้วก็ต้องหายืมเพื่อนมาลองมาเทียบดูนะครับ เพราะผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่เปลี่ยน R กระเบื้องนะครับ ไล่เปลี่ยน R ห้า วัตต์นะครับนะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทำการแก้ค่า R ในบอร์ดได้ให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพัดลมให้นะครับนะเสียงดีเสียงใสปกติแล้วครับผมนะ ถ้ามีปัญหาอีกก็ต้องไปเช็คที่คอร์สของท่านแล้ว อย่าไปบอกว่าเบสมันดังอยู่มันไม่ใช่นะครับ ต้องลูกค้าต้องไปเช็คว่า อ่า คอร์สนี่เสียงกลางเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าเออเบสมันทำไมมันดังอยู่อันนี้มันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับผมนะ บางคนไม่เข้าเข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นที่คอร์สสัญญาณของคอร์สมานะครับ อะไรประมาณนี้ หรือว่ามิกเซอร์ของท่านอย่างนี้นะครับ ต้องต้องไปเช็คดูนะครับผมนะ แต่ power amp การันตีแน่นอนว่าปกติ เพราะว่าถ้าต่อผ่านคอร์สแบบนี้ปกติเสียงเนียนแบบนี้ไม่มีบี้แน่นอนนะครับผมนะ ปกตินะครับ ไม่หลวมนะฮะ